คลากรคุณภาพอุ้ยสตาฟอู้เมื่อวานออกัสยังถามหาสตาฟอยู่นะสตาฟมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็อยู่นี่ตลอดแหละสตาฟเนี่ยถ้าเรียกมาถ่ายก็เรียกมาได้เลยใช่ไหมสตาฟเหมือนเดิม
อันนี้นักบอลวอลเลย์บอลชายรู้ไหม
เคยเห็นไหม
เอาน้องทอม
เราเล่นแข่งกัน
น้องทอม
ที่เขาบอกเขาเป็นนักวอลเลย์บอล
นึกว่าใครที่แท้ก็น้องทอมนี่เอง ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
ชื่อบอม
อ้าวดา
โอ้โห
โอ้
มันคืออะไร มันคืออะไรวะลุงพลวะไม่ตายคู่เลยวะ
พี่แม็ก
ว่า
วันนี้พี่ถ่ายไหมถ้าถ่ายวันนี้ผมถ่ายให้ได้นะแบบหนังแบบไม่ได้เป็นซีรีส์อ่ะเอามา
หนัง
เอาเปล่าวันนี้ถ่ายได้นะ
ต้องมาเราจะอาบน้ำ
ก็อยากเล่น
ปัจจุบันของยังไม่ ไม่มีสอบไม่รู้จะผ่านไหมแต่กูก็ยังติว
ถึงสี่ สอง สี่ทุ่ม
ไม่เอาเทปเดียวเซตากิน
อุ้ยไม่วิ่งเร็วจังวะ
จริง
ไม่น่าเลย
พี่แม็ก
โปครับโปโป
ใช่ ปลากระพงทอดน้ำปลา
ลุงพล ประมาณไม่ได้นะลุงพลนะ
คุณแม่ไปเจ็บไอ้บิ๊ก
อยากกินปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่มั้งอุ้ย แต่ว่างั้นครับสตาฟอย่าว่าใช่มั้งครับต้องใช่ครับพี่อย่างเงี้ย
ใช่
อุ่นเราเฝ้าตลอดนะเนี่ยไปโรงเรียนไม่มา
ว่าไง อะไรเนี่ย ของผมทุบคอมเลยครับเอาน้องนาวาอะไรทุบคอมทำไมอ่ะน้องโอ้เอาอีกแล้วเดี๋ยวโดนแม่ตีอีกนะเนี่ยพ่อแม่อุตส่าห์ซื้อให้เองก็รักษาให้มันดีๆหน่อยดี มันทำงั้นนะเหมือนพวกเด็กที่แบบว่าได้มอไซค์นะแล้วก็เอามอไซค์ไปยกล้อล้ม
ทิ้งเลยครับทุบทิ้ง
แล้วก็เอาไปแต่งหน้าแล้วก็พังนะ
เอาไปแต่งเอาไปปาดเบาะก่อนเลย <laughs> พ่อแม่ซื้อให้
โอ้โห
ดาวมาผ่อนยังไม่หมดเอาไปทำเลย
เลย
<laughs> เอาไปล้มแบบไม่กล้ากลับบ้านเลย
เอาไปทำเลยนะ เอาไปลุกก่อน
ทำรถล้มทีนี่คือไม่กล้ากลับบ้านนะ
มาถึงนะแม่เตรียม
<laughs> ไม่ได้กลัวแม่ด่านะกลัวแม่ตีนะ
ไม้หน้าสามนะ
แม่ไม้
น้องนาวา
มาถึง
ไล่ฟาดครับ
นี่พี่เห็นอนาคตเองเลยอนาคตเองนี่คือแม่ออกรถให้แล้วเองก็เอาไปยกล้อนะ <laughs> แล้วเองก็เอาไปทำ
นี่คืออนาคต
เอาไปแต่งนะ เองเอาไปทำอย่างนั้นนะนี่พี่บอกพี่เตือนเองไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเองจะไปทำอย่างนั้นแน่เลยว่ะ